สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวฟ้ายามเย็นที่นี่สถานีฟ้าวันใหม่ค่ะ พบกัน 5 โมงเย็นถึง 1 ทุ่มนะคะ 1ทุ่ม 20 นาที
ครับ
แต่วันนี้วันศุกร์เราจะอยู่ด้วยกันถึง 1 ทุ่มค่ะ กับดิฉันนันทิญา จิตตโสภาวดีค่ะ
ผมปูจิตรกร บุษบาครับ
ต้นวรเทพ สุวัฒนพิมพ์นะครับ
วันนี้น้องหนิงไม่ค่อยสบายนะฮะตัวเหลืองๆนะครับ
เมื่อกี้ก่อนเข้ารายการ ช่างไฟเขาจัดไฟครับ เขาพูดเลยหลบหนิง หลบหนิงผมก็นั่งฟังอยู่แปลว่าอะไรหลบหนิงเพราะหนิงเนี่ยผิวขาว
ใช่
แล้ววันนี้ใส่เหลืองเพราะฉะนั้น
และอยู่ท่ามกลางพระราหู
ก็พี่ก็เลยใส่ขาวมาเลยไงคะ แต่เดี๋ยวแป๊บนึง
เอ้า
เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปติดตามบรรยากาศการแถลงของปปช.กันหน่อยค่ะกับเรื่องของคดีจำนำข้าวตอนนี้ไปติดตามฟังบรรยากาศสดกันเลยค่ะ
ครับ
นะครับ ซึ่งได้ดำเนินการ แจ้งไปแล้วอย่างที่ท่าน อาจารย์วิชาได้กล่าวเมื่อสักครู่นี้ และสืบเนื่องจาก กรณีนี้เนี่ยนะครับเราก็ได้พยายามที่จะ หาข้อมูลพยานหลักฐานก็ได้ เพิ่มเติมจากข้อมูลจำนวนมากที่พาดพิงไปถึงที่เป็นภาคเอกชนอีกหลายราย ที่ท่านอาจารย์วิชาได้กล่าวสักครู่นี้แล้ว และเพื่อให้มีประสิทธิภาพในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมโทษป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะ เพราะฉะนั้นเราก็มีการเสนอให้มีการกันบุคคลไว้เป็นพยาน จากจำนวนบุคคล หลายรายที่เราได้ ขยายผลไปเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งเราเห็นว่าบุคคลจำนวนหนึ่งนั้นน่ะได้ให้ถ้อยคำที่ เป็นประโยชน์ อันเป็นสาระสำคัญในการที่จะใช้เป็นพยานหลักฐานในการวินิจฉัยชี้มูลการกระทำความผิดของเจ้าที่ของรัฐรายอื่น แล้วก็คณะกรรมการปปชเนี่ยก็เห็นสมควรที่จะกันบุคคลนั้นไว้เป็นพยานโดยไม่ดำเนินคดี ก็ได้เพราะฉะนั้น คณะอนุกรรมการไต่สวนก็ได้นำ เรื่องกันบุคคลไว้เป็นพยานจำนวนหนึ่งที่มันเข้าตามองค์ประกอบของมาตรา 103/6 ของกฎหมายปปชเนี่ยเสนอที่ประชุมก็ปรากฏว่าที่ประชุมคณะกรรมการปปชก็เห็นชอบ ที่จะกันบุคคลจำนวนหนึ่งนั้นน่ะเอาไว้เป็นพยาน โดยไม่ดำเนินคดีก็เข้าทำนองที่ว่ากันปลาตัวเล็กเพื่อจะดำเนินการกับปลาตัวใหญ่พูดกันง่ายๆนี่นะครับซึ่งกฎหมายก็เปิดช่องให้เราทำเราก็ทำนะครับขณะนี้ก็นับว่า มีความก้าวหน้าไประดับหนึ่งที่เราได้มีการกันไว้แล้วก็เราก็คิดว่าวิธีการกันบุคคลที่เป็นพยานนี้เราก็จะใช้ไปกับทุกคดีครับ ที่สามารถที่จะดำเนินการได้เพราะว่ามันมีความจำเป็นจริงและกฎหมายนี้เป็นกฎหมายเดียวครับที่เปิดช่องให้ทำได้เพราะฉะนั้นสรุปก็คือว่าเราได้ดำเนินการตามกฎหมายของปปช.นะครับได้ทำแล้วครับก็เรียนเพื่อโปรดทราบนะครับ
ครับก็เป็นการเชื่อมโยงที่สำคัญเพราะว่า จากการที่เราได้ข้อมูลมาก็คือว่า ในการขายข้าวซึ่งทำการลงนามให้กับ บริษัทรัฐวิสาหกิจที่อยู่ที่กวางตุ้งกับที่ไหหนานนั้นเนี่ย มันไม่ได้มีการขายข้าวเพื่อส่งออก อย่างแท้จริง คือเมื่อได้มีการลงนามขายข้าวให้รัฐวิสาหกิจจีนแล้วเนี่ย ปรากฏว่า ได้มีการนัดหมายผู้ประกอบการค้าข้าวเนี่ยไปพบที่ สำนักงานเลขานุการรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ เพื่อพูดคุยเรื่องที่จะขอซื้อข้าวจากรัฐบาล กับ พวกกลุ่มพ่อค้าข้าว นะกลุ่ม บริษัทค้าข้าวต่างๆเนี่ย โดย ผู้ถูกกล่าวหา ซึ่ง เป็นเลขานุการรัฐมนตรีเนี่ย ได้แจ้งแก่ผู้ประกอบการค้าข้าวว่า จะสนับสนุนการขายข้าว โดยให้ผู้ประกอบการจ่ายแคชเชียร์เช็คสั่งจ่ายกรมการค้าต่างประเทศ และให้นำแคชเชียร์เช็ค ไปมอบให้กับเลขานุการ รัฐมนตรี หรือนายโจหรือนิมนต์รักดี หรือลูกน้องของนายโจคือพันตำรวจตรีสราวุธสกุลมีฤทธิ์ หรือที่เรียกว่าสารวัตรเหยินนะฮะ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการออกองค์การคลังสินค้า เพราะฉะนั้น ข้าวที่ขายก็คือข้าวที่ กวางตุ้ง กับไหหนานเนี่ยได้มาลงนามเซ็นสัญญาซื้อในราคาต่ำ กว่า ราคาที่ขายในประเทศ หรือต่ำกว่าราคาที่ไทยเสนอ หรือต่ำกว่าราคาจำนำ ผู้ประกอบการค้า ก็มีความจำเป็นเพราะว่าถูกบีบบังคับอย่างนี้ก็เลยต้อง ยินยอมเซ็นเช็คสั่งจ่าย แล้วก็ไปมอบให้นายโจหรือนิมนต์รักดี ซึ่งเชื่อมโยงกับบริษัทสยามอินดิก้า นะครับเพราะว่านายโจเป็นลูกน้อง ของสยามอินดิก้า แล้วก็สารวัตรเหยินที่ว่านี้ด้วย และนำไปชำระค่าซื้อข้าวในนามของ กวางตุ้งกับไหหนาน เมื่อกรมการค้าต่างประเทศได้รับ ชำระค่าซื้อข้าวในนามของกวางตุ้งและไหหนานแล้วเนี่ยอคส.และอตก.ก็เอาหลักฐานที่ว่านี้ให้นายสมคิดเอื้อนสุภา แล้วนายรัฐนิตโสจิรกุล และนายฤทธิ์พอใจผู้รับมอบอำนาจในการขนข้าว ใช้เป็นหลักฐานในการขนข้าวจากคลังสินค้ากลาง ดังนั้นข้าวที่รัฐบาลไทยได้ขายให้กวางตุ้ง ที่มีระยะเวลามอบ ในวันที่สิ้นสุดในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2556 และขายข้าวให้ไหหนานสิ้นสุดในวันที่ 21 กันยายน 2555 จึงไม่ปรากฏว่ามีการขนออกไปนอกราชอาณาจักรแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นจึงเป็นการสวมรอยเพื่อที่จะทำว่าเป็น G2G โดยแท้จริง อันนี้ ยืนยันได้อย่างแน่ชัดนะครับ เพราะฉะนั้นเราเตรียมการเพื่อสรุปผลในเร็ววันนี้นะครับ เพราะว่า หลักฐานค่อนข้างจะชัดนะครับ แต่ว่าจะทยอยนะครับสำหรับบุคคลที่จะฟ้องต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้น ท่านอัยการคงจะไม่ได้แต่เพียง คือคุณยิ่งลักษณ์นะฮะจะมีติดตามมาเป็นขบวนใหญ่ต่อไปในอนาคตนะต่อไปในภายภาคหน้า เพราะเรื่องนี้เป็นมหากาพย์ครับผมเรียนเลยนะ เพราะฉะนั้นเราจึงพอใจในพยานหลักฐานอันนี้มากเลยนะฮะท่านอาจารย์ประสาทนะครับ เราสอบแล้วเนี่ยนะฮะ เราได้ความมั่นใจในพยานหลักฐานที่เราสามารถจะแจ้งแก่ประชาชนชาวไทยได้ว่า ไม่มีเลื่อนลอยฮะไม่มีเลื่อนลอยเด็ดขาดเลยไอ้เรื่องหลักฐานต่างๆที่เราได้มาเนี่ยเป็นของจริงทั้งสิ้นเลย นะครับ เพราะฉะนั้นผมเรียนยืนยันได้เลยว่า เราจับคดีทุจริตเนี่ยเราไม่มีการไปกลั่นแกล้งใครเป็นอันขาดนะฮะ เราพยายามทำสำนวนเนี่ยนะเพื่อให้ได้พยานหลักฐานและมีการเชื่อมโยงอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นเราไม่สู้จะแปลกใจเท่าไหร่ที่เรื่องที่จะแถลงต่อไปในเรื่องของอัยการที่ท่าน บอกว่าพยานหลักฐานยังไม่พออย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยนะเพราะท่านยังไม่เห็นข้อมูลที่อยู่ในมือของเราที่ว่า ในการเชื่อมโยงอย่างที่ว่าเนี่ยให้เห็นภาพชัดเจน แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยนะเราก็เห็นใจ ท่าน อัยการสูงสุด เพราะว่าขณะนี้เนี่ยสถานะท่านงอนแง่นมาก เราจะเห็นได้เลยว่าจากอัยการสูงสุดคนที่แล้วเนี่ย <coughs> ถูกปลดกลางอากาศนะฮะ จาก โทรทัศน์ ผมก็ดูจากโทรทัศน์นะฮะ ตอน 2 ทุ่มใช่ไหมท่านอาจารย์ประสาท นะครับ มันน่าเห็นใจไหมครับท่าน อย่าไปรุกเร้าท่านมากเลยน่าเห็นใจท่านจริงๆนะครับความจำเป็นจำใจความอะไรต่ออะไรนะที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ เราในฐานะกระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะฮะเราได้แต่ต้องแสดงมุทิตาจิตนะครับท่านอาจารย์นะ ครับ ก็ ขอเรียนว่าอย่างนี้ครับว่า ในเรื่องที่ชี้แจงข้อเท็จจริงที่ท่านอัยการสูงสุดได้ แถลงข่าวถึงข้อไม่สมบูรณ์ของการรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยที่จะดำเนินคดีกับคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย ว่าหนึ่งเนี่ย ที่ท่านจะให้รวบรวมพยานหลักฐานด้วยความชัดเจนว่านายกรัฐมนตรีมีอำนาจในการยับยั้งโครงการเป็นนโยบายได้แถลง ต่อรัฐสภาหรือไม่เนี่ย อันนี้มันเก่าแล้วนะฮะเอาจริงๆเพราะว่าในเรื่องของหลักฐานเนี่ยมันอยู่ครบถ้วนอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง คงจะคุยกันรู้เรื่องอ่ะคือมันเป็นความจำเป็น ผมก็อย่างที่บอกนะว่าความเห็นใจท่านเพราะว่าอันนี้เนี่ย ตรงกับที่ทนายเขาเสนอเป็นข้อหนึ่งทนาย ของคุณยิ่งลักษณ์ใช่ไหมครับ ท่านคงจำได้นะ ทนายคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยบอกว่าเฮ้ยมีอะไร ยังไม่ชัดเจนเลยว่านายกรัฐมนตรีมีอำนาจที่จะยับยั้งหรือเปล่า นะฮะอันเนี้ยนะ สองก็คือที่ว่าให้รวบรวมพยานหลักฐานว่าภายหลังจากโครงการรับจำนำข้าวได้ถูกท้วงติงแล้วเนี่ย ผู้ถูกกล่าวหาดำเนินการตรวจสอบหรือป้องกันการทุจริตหรือไม่อันนี้เราก็ได้สอบ จนครบถ้วนแล้วนะแล้วก็มี ท่านทนายความก็ขอมาเหมือนกันบอกว่าสอบที่ก็ ท่านเฉลิมอยู่บำรุงไงแล้วไปช่วยอุตสาห์ทำเนี่ยใช่ไหมไปตรวจสอบเรื่องทุจริตเนี่ยนะได้รับมอบหมายให้ตรวจสอบ นะ เราก็ <coughs> บอกว่า เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวหรอกนะแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยท่านเสนอมานะเราก็รับไว้แต่ว่าอันนี้ ก็เรียนกันตรงๆว่ายังไม่ได้รับข้อมูลเลยอันนี้เป็นข้อมูลที่ได้จากสื่อ นะสื่อ ที่ท่านแถลงนะฮะที่เราก็สื่อมาออกข่าวอีกที ไอ้ที่รายละเอียดเนี่ยเราต้องรอให้ท่าน ส่งมาเป็นทางการอีกทีนะครับ แล้วก็ทุจริตขั้นใด ตอนใดมีทุจริตอย่างไรอะไรอย่างไรเนี่ยนะ <coughs> ถ้าท่านเห็น ไอ้ที่จะส่งตามไปอีกเนี่ยนะท่านคงจะ อ่านไม่ทันนะเป็นลมล้มคว่ำไปเองนะ <laughs> เพราะว่า มันเหลือกำลังรับจริงๆนะต้องบอกประเทศนี้เมืองนี้เนี่ยนะ มันสุดยอดแล้ว นะมันสุดยอดแล้วท่านที่เคารพ ทั้งหลายครับนะ ที่มานั่งแถลงข่าวอยู่ได้ทุกวันนี้เนี่ยนะก็บุญนักหนาแล้วนะ เพราะว่า ไม่งั้นเนี่ยนะ คงไม่มีกองกำลังติดอาวุธเนี่ยนะมายิงคณะกรรมการปปช.เนี่ยนะจน หนีกันหัวซุกหัวซุนนะท่าน เป็นประวัติศาสตร์ นะครับ แล้วก็เรื่อง รวบรวมโครงการวิจัยของTDRI เนี่ยนะ ก็ ความจริงแล้วเนี่ยมันมีอยู่ในพยานหลักฐานที่ ท่านมาเบิกความไว้จนหมดแล้วล่ะนะเราก็เห็นว่า มันเป็นหน่วยงานที่เป็นกระบวนการยุติธรรมด้วยกัน ถ้าท่านสงสัยอะไรท่านก็ เราเคยมีข้อตกลงกันบอกว่าข้อมูลอะไรยังไม่ครบถ้วนก็ ขอมาได้นะโดยไม่จำเป็นว่าจะต้องมาตั้งคณะทำงานร่วมอะไรหรอกแต่ว่ายังไงก็ดีเนี่ยก็ด้วยความเห็นอกเห็นใจนะครับ ผมกับท่านประสาทหรือว่าคณะกรรมการทั้งหลายเนี่ยตอนนี้เนี่ยพูดกันตรงๆว่า เราเนี่ยนะสวดมนต์ทุกวันให้ ท่านอัยการสูงสุดอยู่รอดปลอดภัยนะครับ ครับก็เป็นอย่างนั้นแหละครับนะ ก็เอาเป็นว่า ถ้าเราสามารถที่จะดำเนินการตกลงกันได้เนี่ยเราอยากให้ท่านฟ้องนะแต่ท่าน ไม่ไหวจริงๆเราก็ต้องดำเนินการเองเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยกฎหมายเขาเขียนไว้ชัดเจนแล้ว แต่ดูที่ท่านแถลงเนี่ยก็คล้ายๆกับว่าท่านถอดใจไปแล้วล่ะ แต่ผมก็คิดว่า ท่านเป็นรุ่นน้องที่ผมเชื่อถือคงจะไม่ยอมถอดใจง่ายๆนะครับ นั้นก็กล่าวโดยสรุปก็คือว่าจะรอ รายละเอียดที่ท่านจะ ส่งมาให้เรา นะครับแล้วเราก็คงจะตั้งคณะทำงานร่วมตามระบบต่อไป แม้ว่าเราจะ อยากจะฟ้องเองเท่าไหร่ก็ต้องใช้วิธีการ ที่ให้มัน ราบรื่นไปก่อนนะครับ ส่วนสุดท้าย บังเอิญก็เป็นจังหวะโอกาสพอดีที่มีบริษัทที่ปรึกษาด้านความเสี่ยงทางการเมืองและเศรษฐกิจที่เรียกว่าเพิร์กเนี่ย มาเผยแพร่บทวิเคราะห์เกี่ยวกับการปฏิบัติงานของสำนักงานปปช. โดย จัดอันดับเนี่ยบอกว่าสำนักงานปปช.เนี่ยใช้ไม่ได้อย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยนะฮะแล้วก็สู้ อินโดนีเซียก็ไม่ได้นะสู้หน่วยงานอื่นของประเทศอื่นๆก็ไม่ได้เนี่ย ผมอยากจะเรียนว่า คงจะมีแต่เพิร์กเนี่ยอย่างเดียวนะฮะที่ออกมาโจมตีในขณะนี้แล้วก็เป็นการโจมตี ในจังหวะเดียวกับที่ มีคสช.แล้วก็ มีการกล่าวหาเราด้วยนะฮะเพิร์กเนี่ยกล่าวหาเราว่า เป็นคน เอายิ่งลักษณ์ออกจากตำแหน่ง มันไม่ใช่เลยนะ ผมว่า ขาดการศึกษาโดยสิ้นเชิงเลยนะเพราะว่าอะไร เขาหลุดจากตำแหน่งไม่ใช่เพราะเรา เขาหลุดจากตำแหน่งเพราะใครแล้วมันเป็นเรื่องของการยึดอำนาจการควบคุมอำนาจนะ กระบวนการ ที่เราได้ดำเนินการ เพื่อที่จะแก้ไขกฎหมาย เกี่ยวกับปปช.เนี่ย เพื่อให้เข้าสู่กระบวนการสากลเนี่ยเพิร์กก็บอกว่า มาตำหนิเราบอกว่ามัวไปแก้กฎหมายอะไรกันอ้าวไม่แก้กฎหมายให้เข้ากับระบบของอนุสัญญาที่ว่าโดยการต่อต้านการทุจริตแล้ว คุณจะเป็นสมาชิก ของอนุสัญญาที่ว่าโดยการต่อต้านการทุจริตนี้ได้อย่างไร นะ เมื่อเข้าเป็นสมาชิกแล้วมันก็ต้องแก้นะเช่นแก้เรื่องอายุความใช่ไหมครับว่าให้ขยายอายุความหรือไม่ให้มีอายุความเนี่ยในเรื่องของการเอาตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษเนี่ย รู้สึกว่าเพิร์กจะกลัวเหลือเกินว่าเราจะได้ตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษ เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าไม่ทราบ นะ อีกเรื่องหนึ่งเนี่ย ที่บอกว่าเอ๊ะทำไมถึง เอาจริงเอาจังเอาเรื่องเอาราวกับคุณ ยิ่งลักษณ์
นี่คือบรรยากาศสดๆค่ะที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.คุณวิชามหาคุณนะคะมาเหมือนเป็นการตอบโต้
ฮะชัดเจนว่าเป็นการตอบโต้ประเด็นที่สำนักงานอัยการสูงสุดได้แถลงข่าวเมื่อวานนี้
ชัดเจนเลยนะคะ ค่ะ
ว่ายังไม่สั่งฟ้องคดีจำนำข้าวที่เกี่ยวพันกับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเพราะว่ามีอยู่3ประเด็นที่ยังไม่ชัดเจนนะครับประเด็นที่1ก็คือว่านายกยิ่งลักษณ์แถลงเรื่องนี้เป็นนโยบายต่อรัฐสภา ให้ไปดูว่าเธอมีอำนาจที่จะยกเลิกการไม่ทำนโยบายต่อไปหรือไม่นะครับประเด็นที่2ก็คือว่าที่บอกว่ามีคนเตือนไปแล้วมากมายแล้วยิ่งลักษณ์ไม่ยอมปรับเปลี่ยนแก้ไขการดำเนินโครงการนี้นั้นมีพยานหลักฐานปรากฏว่าอย่างไรให้เอามาแสดงนะครับแล้วก็สุดท้ายตัวเล็กตัวน้อยที่กระทำการทุจริตเป็นใครบ้างให้สำแดงออกมาด้วยถ้า3ประเด็นนี้ชัดเจนนะครับก็จะได้ส่งฟ้องต่อไปเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้อัยการสูงสุดจึงบอกว่าขอให้ตั้งกรรมการร่วมพิจารณาในประเด็นที่ท้วงติงมาอีก14วัน
ครับ อืม ฮะ
วันนี้ปปช.ก็เลยต้องตอบโต้ว่าประเด็นที่อัยการสูงสุดบอกมานั้นมันชัดเจนหมดแล้วปัญหาก็คือว่าตัวท่านอัยการสูงสุดได้อ่านมันหรือยังเพราะว่าตัวสำนวนมีความหนามากสำหรับเอกสารทั้งหลายรวมทั้งพยานจำนวนหนึ่งที่ยังไม่ได้แสดงแจ้งชัดนั้นหรือว่าไม่ได้แจ้งว่ากระทำการทุจริตนั้นเพราะถูกกันตัวไว้เป็นพยานในศาลซึ่งเป็นหลักของกฎหมายนะครับแม้ข้าราชการตัวเล็กๆเหล่านั้นหรือพ่อค้าบางคนร่วมกระทำผิดแต่กฎหมายอนุญาตให้ไม่
ครับ
คุณปูคะ
ต้องแจ้งความกับเขาได้นะครับ
ขออนุญาตค่ะตอนนี้คสช.กำลังแถลงขออนุญาตตัดไปที่คสช.
ครับ
ค่ะ
อ่า